นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวว่าการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนสมัยพิเศษที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียวันนี้ที่ประชุมได้มอบหมายให้กระทรวงการต่างประเทศนำเสนอนโยบายและจุดยืนของประเทศไทยอย่างชัดเจนโดยยืนยันว่าไทยไม่ได้เป็นฝ่ายละเมิดข้อตกลงหรือรุกรานประเทศเพื่อนบ้านการดำเนินการทั้งหมดเป็นไปเพื่อปกป้องอธิปไตยและความมั่นคงของชาติพร้อมย้ำว่าไทยยืนอยู่บนหลักกฎหมายระหว่างประเทศและต้องการยุติความสูญเสียโดยไม่ให้สถานการณ์บานปลายไปมากกว่านี้ ด้านนางมารตีนลิตาอันดาโมรองอธิบดีกรมสารนิเทศกล่าวว่านายสีหศักดิ์พวงเกตแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนำคณะผู้แทนไทยมีทั้งฝ่ายการทูตและฝ่ายความมั่นคงเข้าประชุมในครั้งนี้เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความพร้อมอย่างสูงสุดของฝ่ายไทยในการพูดคุยและหารือกับกัมพูชาโอกาสนี้ไทยเตรียมนำข้อมูลข้อเท็จจริงและหลักฐานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเข้าชี้แจงต่อกลุ่มประเทศสมาชิกอาเซียนที่เข้าร่วมการประชุมพร้อมย้ำจุดยืนของประเทศไทยที่ต้องการให้เกิดสันติภาพมาโดยตลอดแต่ไม่สามารถยอมรับพฤติกรรมที่เป็นปฏิปักษ์ต่อไทยของฝ่ายกัมพูชาที่เกิดขึ้นซ้ำๆโดยเฉพาะประเด็นที่ส่งผลกระทบต่อมนุษยธรรมอย่างรุนแรงอาทิการใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลการโจมตีเป้าหมายพลเรือนซึ่งเป็นสิ่งที่ไทยให้ความสำคัญและมีท่าทีที่ชัดเจนในการคัดค้าน
ไทยปรารถนาให้เกิดสันติภาพมาโดยตลอด แต่ไม่สามารถที่จะปฏิเสธรูปแบบของการกระทำของฝ่ายกัมพูชาที่เป็นปฏิปักษ์ต่อไทยที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะ และที่ทวีความรุนแรงมากขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทุ่นระเบิด หรือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการโจมตีเป้าหมายพลเรือน มีความชัดเจนในท่าทีของไทย
ขณะที่นายนิกรเดชพลางกูลอธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศขอให้ประชาชนมั่นใจว่าในการเข้าประชุมครั้งนี้ของฝ่ายไทยคือการปกป้องอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของไทยการป้องกันความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนไทยปรารถนาเห็นสันติภาพและสันติภาพนั้นต้องมาจากความพร้อมและความปลอดภัยของประชาชนปฏิพล สถาพรหมมารายงาน